มาเปลี่ยนภาพนิ่งเป็น AI ใส่อารมณ์ทำยังไงแม่วันสอนให้ไปดูค่ะ ส่วนใครอยากทำคลิป AI เขียนหนังสือได้แทนเราแบบนี้ แม่วันมีสอนในระบบสมาชิกรายเดือน สอนทำคลิป AI แบบไม่ออกหน้ากล้อง แล้วเจอกันในระบบสมาชิกเลยค่ะ ให้เราเข้าไปที่แอป CapCut แล้วกดบวกค่ะ เลือกรูปถ่ายของเรามาหนึ่งใบแล้วกดคำว่าเพิ่มค่ะ จากนั้นคลิกที่ตัวรูปของเรานะคะ แล้วก็ลากเข้าไปค่ะ ให้มีความยาวสักประมาณ 8 วินาทีก่อนนะคะ เสร็จแล้วให้เราเลื่อนไปที่ด้านหน้าเลยค่ะ มองไปที่บาร์ด้านล่างนะ แล้วให้เราไปหัวข้อที่ชื่อว่า ฉากการสนทนา AI ค่ะ ในบทเรียนนี้นะคะแม่วันจะสอนวิธีการตรงนี้นะ ให้เราไปคลิกคำว่าตรงนี้ค่ะ หรือเพิ่มเสียงนะ ในบทเรียนนี้แม่วันจะสอนวิธีการแบบบันทึกเสียงนะคะ ให้คลิกคำว่าบันทึกได้เลยค่ะ เราจะทำการพูดนะคะ เป็นเสียงเราเองนะ โดยการที่กดปุ่มสีฟ้านี้นะคะแล้วก็พูดไปนะคะอ่ะเดี๋ยวเราจะเริ่มกันเลยนะ มาเปลี่ยนภาพนิ่งเป็น AI ใส่อารมณ์ทำยังไงแม่วันสอนให้ไปดูค่ะ แล้วติ๊กถูกได้เลยค่ะ โอเค หลังจากนั้นให้เรากดปุ่มสร้างค่ะ แล้วกดยืนยันนะคะ เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ เขาก็กำลังทำการประมวลผลค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ AI ของเรามี inner มาก ๆ เลยนะคะ แล้ววิธีการ generate รูปเราให้เป็นการ์ตูนน่ารักน่ารักแบบนี้เขาทำกันยังไง มีคนอยากให้แม่วันสอนไหมคะ ถ้ามีคนอยากให้แม่วันสอนพิมพ์คำว่าสอนหน่อยค่ะ ถ้ามีคนสนใจเยอะเดี๋ยวแม่วันมาสอนให้นะคะ